สุนทร ชาแนล
ก็เป๋นก๋านเก็บเนาะ เฮาร่วมทำบุญวันสงกรานต์เฮานะครับ ปี๋นี้มันบ่มีตี้แอ่วครับ สตางค์นี้เฮาจะออกตี้ไหน ก็หื้อต้านมาทำบุญทำตานตี้นี่ได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็คุณสวัสดิ์ สมตา ปกติเป๋น 500 ปันนึ่งก็ <laughs> นางคำ สีคำตี้เป๋น 100 แต่ว่าเพิ่มเติมได้นะครับ เพิ่มเติม ผ้าป่า ผ้าป่าโรงเรียนนะครับ ท่านนี้ก่ำลังเดินทางมา อาจจะบ่ฮู้ หรือหอใจข่าวเฮาบางตี้บางอันอาจจะบ่ได้ยินเสียงนะครับ ผมก็ว่าบางทีขออยู่พอปื้อไปปื้อไป มันอาจจะบ่ได้ยิน หรือว่ารถเฮา รถมันเฮามันเป๋นใก้ถนนเนาะ รถวื้อไปวื้อมา ก็พอจะหมู่ คิดปรารถนาเอาเองเนาะ เพราะว่าเฮามาอยู่ในเซ็ตตี้นี่แล้วนะครับ ใก้วัดใก้วา บุญกุศลทุกท่าน นะครับ ตี้เฮาได้ฮู้ได้เฮียนมา เป๋นตี้ละอาจ๋ารย์เฮานะครับ เฮาจะ ก่อนอื่นจะไปเฮียนอย่างนี้ เฮาต้องมีอาจ๋ารย์นะครับ ตี้โรงเรียนสวนยางเนี่ยเป๋นอาจ๋ารย์ของเฮา ตี้หื้อเฮามีความฮู้ เฮาเขียนกอไก่ขอไข่งองู เขียนกะลิดหลวงได้นะครับ เฮาก็ได้ฮู้ได้เกี่ยวกับทางด้านก๋านโรงเรียน ตี้เฮาได้ฮู้ได้เฮียนมา หื้อเฮามีความฮู้นะครับ เกี่ยวกับทางด้านสอนลูกสอนหลาน จะได้เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ ได้เป๋น ผอ. นะครับ ก็เป๋นโรงเรียนสวนยางเนี่ย
ไปเฮาจะทำแบบนี้แล้ว เฮาไปตั้งโต๊ะหมู่แล้วนะครับ เพราะมันรวดเร็วทันใจดี นะครับ ลำดับต่อไปเราจะได้ส่งเคราะห์บ้านของเนาะ ส่งเคราะห์สังคหะบ้านนะครับ เดี๋ยวพอเราเตรียมชี้แจง ชี้แจง นี่แหละอาจารย์ ในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันชาลี สุภาชัยมังคลาคาถาประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย เหตุว่าเวลาสังขารปีใหม่เก่าความล่วงป๊นไปแล้ว เอาตังประตู๋ปี๋ใหม่แก้วอันจุ่มเนื้อเย็นใจ๋มาติดต่อรับสู่คนในกาละวันนี้ยามนี้ ครั้งนี้มันมีถึงตั๋ว คือท่านผู้ใหญ่บ้านตึงเก้าพร้อมกับโดยเฒ่าแก่ป้อแม่ปี้น้องในบ้านดอนชัย จุผู้จุคน ทุกหลังคาเรือน จุใหญ่น้อยจายหญิง บริเหตุเสมองละกองเสเปาได้ตกแต่งเป๋นพร้อมน้อมนำมายังบุปผาราชา ดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตน เครื่องอัฐบริขารตังหลาย เครื่องปริกรรมตังหลาย เป๋นต้นว่ามีหมากตูกลูกไม้ ทุกจุเยื่องจุประก๋านกั๋นมา ส่งเคราะห์น้ำสามสี เป๋นต้นว่าเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์หมู่หลับหมู่ตื่น หมู่ย่างหมู่เตียว เคราะห์หมู่เกี้ยวหมู่กิ๋น เคราะห์หมู่คืนหมู่หัน เคราะห์หมู่วันหมู่ฮู้ เคราะห์หมู่อู้หมู่จ๋า เคราะห์นานาต่างๆ เคราะห์ตกเบี้ยเสียของเสียเงินเสียทอง เคราะห์ถูกเสียหนี้เสียโต้ษ เคราะห์หวัดเคราะห์ไอ เคราะห์ไข้เคราะห์หนาว เคราะห์เป๋นเคราะห์ต๋าย
สุนทร ชาแนล